สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอในวันนี้เริ่มต้นเช่นเคยกับคนทันโรคจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารสาระดีๆรวมทั้งเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพทั้งของตัวคุณเองคนที่คุณรักและทุกคนในครอบครัวนอกเหนือจากนี้นะคะจะมีวิธีการสังเกตสัญญาณเตือนภัยสุขภาพพร้อมกับวิธีการดูแลตนเองมาฝากด้วยรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
สิ่งที่คุณแม่ตั้งครรภ์คาดหวังสูงสุด คือได้เห็นลูกน้อยสามารถลืมตาดูโลกได้อย่างแข็งแรงสมบูรณ์ แต่ระหว่างตั้งครรภ์สภาพร่างกายและฮอร์โมนต่างๆ เปลี่ยนแปลงไป จึงทำให้เสี่ยงที่จะเกิดโรคร้ายแรงได้ง่าย โดยเฉพาะโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ โรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์เกิดจากการที่รกในครรภ์หรืออวัยวะหนึ่งที่หุ้มเด็กสร้างฮอร์โมนบางชนิดขึ้นมา ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้มีฤทธิ์ต่อต้านอินซูลินที่ทำหน้าที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น จนเป็นโรคเบาหวาน และหากปล่อยไว้จะเป็นอันตรายทั้งแม่และเด็กในครรภ์ได้ เบาหวานขณะตั้งครรภ์มีสองประเภทคือ เบาหวานที่มาก่อนที่จะตั้งครรภ์ โดยคุณแม่อาจรู้หรือไม่รู้ตัวว่าตนเองเป็นโรคเบาหวานอยู่ เมื่อมีการตั้งครรภ์จะเสี่ยงเกิดอันตรายต่อเด็กมาก เนื่องจากโรคเบาหวานส่งผลกระทบต่อการสร้างอวัยวะของทารก จึงทำให้ทารกพิการและส่งผลต่อพัฒนาการและสมองหรืออาจแท้งได้ และเบาหวานที่เพิ่งมาขณะตั้งครรภ์ ซึ่งเบาหวานขณะตั้งครรภ์ชนิดนี้จะพบหลังการตั้งครรภ์ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด สัปดาห์ ส่งผลให้ทารกตัวโตผิดปกติ ทำให้คลอดยาก และอาจเกิดการแท้งในขณะใกล้คลอดได้ ผู้ที่มีความเสี่ยงคือ ผู้หญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป เคยเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์มาก่อน ก่อนตั้งครรภ์เป็นผู้ที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐาน เคยมีประวัติเกี่ยวกับทารกในครรภ์มีปัญหา มีความดันโลหิตสูงก่อนหรือระหว่างตั้งครรภ์ พบภาวะตั้งครรภ์แฝดน้ำ คนที่ครอบครัวสายตรง มีประวัติเป็นเบาหวาน และเป็นโรคถุงน้ำในรังไข่หลายใบ สำหรับคุณแม่ที่เพิ่งเป็นเบาหวานในขณะตั้งครรภ์โดยปกติแล้วหลังจากที่คลอดลูกค่าระดับน้ำตาลในเลือดจะค่อยๆลดลงจนหายเป็นปกติได้แต่ในบางรายที่แม้จะคลอดลูกแล้วก็ยังคงเป็นโรคเบาหวานอยู่โรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์จะหายไปก็ต่อเมื่อมีการเฝ้าระวังระดับน้ำตาลในเลือดรวมถึงอาการอันตรายอื่นๆที่อาจจะตามมาได้ในครั้งต่อไปเช่นการตกเลือดหลังคลอดการติดเชื้อเป็นต้นส่วนคุณแม่ท่านไหนที่มีความกังวลเกี่ยวกับโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ทั้งที่เป็นอยู่และยังไม่ได้เป็นมีวิธีรับมือดังนี้เมื่อทราบว่าตั้งครรภ์ควรรีบไปฝากครรภ์ทันทีเพื่อให้แพทย์ประเมินและคัดกรองโรคเบาหวานและภัยร้ายอื่นๆหากพบความผิดปกติเช่นท้องไม่โตขึ้นลูกดิ้นน้อยลงหรือหยุดดิ้นให้รีบไปพบแพทย์ก่อนถึงเวลานัดทันทีทานอาหารให้ครบสามมื้อโดยเลือกอาหารให้ครบห้าหมู่ในปริมาณที่เหมาะสม หมั่นตรวจเช็คระดับน้ำตาลในเลือดด้วยตนเองอยู่เสมอสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่ต้องฉีดอินซูลินควรฉีดให้ครบตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด ควบคุมน้ำหนักอย่าให้เพิ่มมากเกินไประหว่างตั้งครรภ์ ควรออกกำลังกายสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่างสม่ำเสมอเช่นเดินว่ายน้ำโยคะโดยห้ามออกกำลังกายจนเหนื่อยเกินไป หลังคลอดคุณแม่ควรมาพบแพทย์เพื่อตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดและตรวจร่างกายเพื่อลดความเสี่ยงภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ และควรให้นมลูกด้วยตนเองเพื่อช่วยให้คุณแม่สามารถลดน้ำหนักและระดับน้ำตาลในเลือดได้มากขึ้น
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
ว้าว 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 ออมร้อยชิงร้อยล้านกับสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี รีบฝากก่อน สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลุ้นรางวัลพิเศษสุดว้าว รวม หนึ่งร้อย ล้านบาท ลุ้นว้าวที่ หนึ่ง สามสิบ ล้านบาท ลุ้นว้าวที่ สอง เจ็ดสิบ ล้านบาท ว้าวกันต่อ ลุ้นรางวัลที่ หนึ่ง สิบ ล้านบาททุกงวด รับเต็มไม่เสียภาษี ฝากง่ายที่ออมสินทุกสาขาและแอป MyMo ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วเราประสบพบเจอหลากหลายเรื่องราวเป็นเรื่องเล็กๆแล้วเราก็มองข้ามไปไม่ได้สนใจใส่ใจแต่เอาเข้าจริงๆเรื่องราวบางเรื่องที่เป็นเรื่องเล็กเนี่ยมีความสำคัญในชีวิตของเราอย่างมากเลยนะแล้วเรื่องอะไรบ้างล่ะที่เป็นเรื่องเล็กแต่สำคัญเราไม่ควรจะมองข้ามติดตามไปด้วยกันในช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ
นางสาวยุพานาคาพาณิชย์จังหวัดสมุทรสงคราม ชูลิ้นจี่พันค่อมและของดีจังหวัดสมุทรสงครามปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยผลผลิต ผลิตภัณฑ์และของดีสี่จังหวัดภาคกลางตอนล่างได้แก่ เพชรบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และประจวบคีรีขันธ์ หวังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจร่วมการผลักดันสินค้าในแบบ บี ซี จี โมเดล โดยเฉพาะลิ้นจี่พันค่อม ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้เกษตรกรชาวสวนในจังหวัดสมุทรสงครามมาช้านาน และเป็นผลไม้ที่มีคุณลักษณะโดดเด่นทั้งรูปร่าง รสชาติ มีความเป็นเอกลักษณ์จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของสมุทรสงคราม โดยเริ่มออกสู่ตลาดแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงปลายเดือนพฤษภาคม นอกจากนี้ พาณิชย์จังหวัดสมุทรสงครามยังได้ชูสินค้าเกษตร สินค้าประมง ผลิตภัณฑ์แปรรูป ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีความโดดเด่นอาทิ ส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ มะพร้าวน้ำหอม น้ำตาลมะพร้าว ปลาทูแม่กลอง รวมถึงอาหารทะเลสดและอาหารทะเลแปรรูป
ด้วยภารกิจของกระทรวงพาณิชย์สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะเรามีหน้าที่ในการช่วยดูแลเรื่องการตลาดสินค้านะคะเราก็ พยายามนำสินค้าที่มีอยู่ในจังหวัดทั้งสี่จังหวัดนะคะไปประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการทั้งสี่จังหวัดยกตัวอย่างสมุทรสงครามแล้วกันนะคะณตอนนี้เป็นเทศกาลลิ้นจี่นะคะลิ้นจี่คือตัวนี้ลิ้นจี่ค่อมสมุทรสงครามนะคะเป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะนะคะก็คือเปลือกบางแห้งนะคะแล้วก็กรอบหวานนะคะ
ค่ะ
เกษตรกรเรื่องสินค้าเกษตรเราจะดูแลเรื่องราคานะคะถ้าเราเราประเมินสถานการณ์ที่ผลผลิตออกมาเป็นช่วงๆยกตัวอย่างอย่างณตอนนี้นะคะกระทรวงพาณิชย์โดยกรมค้าภายในนะคะก็ประเมินสถานการณ์ผลไม้ทั่วประเทศว่าจะออกมาช่วงไหนบ้างปริมาณเท่าไหร่ จะล้นตลาดไหมจะทำให้ราคาต่ำไหมเราก็เตรียมมาตรการตอนนี้นะคะที่กระทรวง เชื่อมโยงนะคะนโยบายการเชื่อมโยงเชื่อมโยงตลาดผลไม้ก็หมายถึงว่าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดที่เป็นแหล่งผลิตนะคะคุณต้องสำรวจ สถานการณ์นะคะว่าแล้วคุณภาพเป็นอย่างไรปริมาณมีเท่าไหร่นะคะแล้วก็ ประสานสำนักงานพาณิชย์จังหวัดปลายทางจะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดปลายทางหมายถึงสำนักงานพาณิชย์จังหวัดที่ไม่ได้เป็นแหล่งผลิตนะคะยกตัวอย่างสมุทรสงครามเราลิ้นจี่เรามีแค่นี้เราแก้แค่ขายในจังหวัดเราหมดนะคะแต่ในอย่างยกตัวอย่างของภาคตะวันออกซึ่งปริมาณทุเรียนเงาะมังคุดออกมาเยอะ ภาคตะวันออกก็ประสานจังหวัดอื่นละว่าผลไม้ของเขาจะออกมาช่วงไหนมีปริมาณเท่าไหร่จังหวัดไหนจะรับไปกระจายตลาด เท่าไหร่ก็ประสานกันทั่วประเทศค่ะตอนนี้
ด้านนายธัญสิทธิ์ชาติวิริยพงศ์เกษตรจังหวัดจันทบุรีก็ได้ชูราชาผลไม้อย่างทุเรียนและราชินีผลไม้อย่างมังคุดได้นำคณะเยี่ยมชมความพร้อมการรองรับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี โอกาสนี้ได้เปิดเผยความพร้อมในการนำผลผลิตผลไม้เมืองร้อนไว้รองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยว รวมถึงการจัดสรรผลไม้สำหรับการส่งออกให้สมดุลและมีคุณภาพ พร้อมมุ่งเน้นการสร้างเครือข่ายการเกษตรที่ยั่งยืนซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวชมชิมทานผลไม้เมืองร้อนได้ตลอดเทศกาลรวมถึงผลไม้ขึ้นชื่อภาคตะวันออกที่หมุนเวียนกันออกผลผลิตตลอดทั้งปีเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้แก่เกษตรกรและจังหวัดจันทบุรี
คือในการบริหารจัดการผลผลิตของผลไม้ของจังหวัดจันทบุรีนะครับเราจะมีอยู่ สามช่องทาง นะครับอันที่หนึ่งคือตลาดส่งออกซึ่งถือว่าเป็นประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณผลผลิตทั้งหมด ตัวที่สองก็คือการบริโภคภายในประเทศ ซึ่งช่องทางการบริโภคภายในประเทศกัน มันก็จะมีหลายช่องทางนะครับเช่นตลาดค้าปลีกค้าส่งการท่องเที่ยวการประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับตัวที่สามก็คือในเรื่องของเข้าโรงงานแปรรูป เพราะฉะนั้นในในการบริโภคภายในประเทศเราจะคิดเป็นสัดส่วนอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็จะเข้าโรงงานแปรรูป ในส่วน ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับในการท่องเที่ยวก็จะแบ่งออกมาเป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งภายในประเทศมันก็จะมีประมาณ หกถึงเจ็ด ช่องทางที่จะกระจายผลผลิตตัวนี้นะครับ ในท่องเที่ยวก็คิดว่าอยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณผลผลิตที่จะแบ่งปันในเรื่องของพวกนี้ ซึ่งมันจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นการ ความต้องการเฉพาะเฉพาะจุดของนักท่องเที่ยวซึ่งจะช่วยเอื้อในเรื่องของ นักท่องเที่ยวที่จะได้มาเที่ยวมาชมในเรื่องของสวนแล้วก็หาความรู้ด้วย คือถ้าเปรียบเทียบราคาณปัจจุบันเมื่อปีกับปีที่แล้วก็ราคาอยู่ในระดับใกล้เคียงกันนะครับถ้าเป็นทุเรียนส่งออกนะครับตอนนี้เบอร์ เอ บี ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถ้าเบอร์ C ก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท นะครับก็ถือว่าราคาอยู่ในเกณฑ์ที่ราคาเดียวกันแต่ปีนี้ปริมาณของผลผลิตจะมากกว่าปีที่ผ่านมาประมาณ ร้อยละสี่สิบสองนะครับผลผลิตเพิ่มมากกว่าปีที่ผ่านมาจุดแข็งของทุเรียนจันทบุรี ก็คือว่าเนื่องจากสภาวะเนื่องจากสภาพ แหล่งการเพาะปลูกของเราอยู่ในเขตที่ มันเหมาะสมนะครับทั้งในเรื่องของดินสภาพอากาศและแหล่งน้ำนะครับจุดเด่นของทุเรียนจันทบุรีหรือของผลไม้จันทบุรีก็คือ มันจะมีความโดดเด่นในเรื่องของรสชาติเรื่องสีสันและก็ ในเรื่องของฤดูกาลที่ผลผลิตจะออกมาสู่ตลาดนะครับทุเรียนจันทบุรีจะเก็บเกี่ยวในช่วง ที่ยังไม่มีฝนตกชุกนะครับคุณภาพเราก็สามารถที่จะรับประกันได้นะครับว่า ผู้บริโภคมาซื้อทุเรียนที่จันทบุรี คุณจะได้ทั้งคุณภาพ ได้มาตรฐานได้ความปลอดภัย นะครับก็อย่างที่พูดกันนะครับ ผลไม้คุณภาพมีอยู่ทั่วไป แต่ผลไม้ที่มีคุณภาพและรสชาติถูกใจต้องผลไม้ที่จันทบุรีครับ
ว้าว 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 ออมร้อยชิงร้อยล้านกับสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี รีบฝากก่อน สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลุ้นรางวัลพิเศษสุดว้าว รวม หนึ่งร้อย ล้านบาท ลุ้นว้าวที่ หนึ่ง สามสิบ ล้านบาท ลุ้นว้าวที่ สอง เจ็ดสิบ ล้านบาท ว้าวกันต่อ ลุ้นรางวัลที่ หนึ่ง สิบ ล้านบาททุกงวด รับเต็มไม่เสียภาษี ฝากง่ายที่ออมสินทุกสาขาและแอป MyMo ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวที่เราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ พร้อมกับเทรนด์ของประเทศไทยและของโลกใบนี้ที่คุณไม่ควรพลาด เรื่องราวอะไรบ้างที่เราจะนำเสนอติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนำโดยนายแพทย์พงเทพวงศ์วัชรไพบูลย์ผู้จัดการกองทุนสสสสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติร่วมกับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสานพลังภาคีอาสาจังหวัดขอนแก่นจัดประชุมสานพลังภาคีอาสาสร้างจังหวัดเข้มแข็ง ภายใต้การทำงานภาคีสานพลังพื้นที่เข้มแข็งแลกเปลี่ยนเรียนรู้และกำหนดทิศทางใช้ข้อมูลแก้ปัญหาสำคัญในพื้นที่เฉพาะสนับสนุนการบูรณาการความร่วมมือจังหวัดขอนแก่นน่าอยู่สู่การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืนพร้อมนำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่เรียนรู้รูปธรรมความสำเร็จที่เทศบาลตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นชูต้นแบบสาวิถีโมเดลชุมชนที่จัดการตนเองสร้างนวัตกรรมจากฐานทุนท้องถิ่นสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
ทางสสสเองก็จะเป็นเจ้าภาพในการที่จะประสานเชื่อมนะครับทั้งเจ็ดภาคีแล้วในอนาคตอาจจะมีอีกหลายภาคีก็ได้นะครับคือจะอาศัยข้อมูลเพื่อขับเคลื่อนสังคมให้มาตระหนักรู้เรื่องของปัญหาสุขภาพปัญหาคุณภาพชีวิตต่างๆนะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ยนะครับก็จังหวัดขอนแก่นเองก็ถือว่ามีปัญหาสุขภาพที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันในหลายโรคนะครับทำให้ส่งผลต่ออายุค่าเฉลี่ยที่ยังไม่ ยังไม่ต่ำยังไม่เกินเกณฑ์นะครับคือยังถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศด้วย
นายพิชัย ณ ฤทธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ร่วมเปิดศูนย์บริการทรัพย์สินทางปัญญาครบวงจร ไอ พี วัน ยกระดับบริการด้านทรัพย์สินทางปัญญาให้ครอบคลุมทุกมิติตั้งแต่การรับคำขอการให้คำปรึกษาไปจนถึงการส่งเสริมการใช้เชิงพาณิชย์และการป้องปราบการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ภาคธุรกิจทุกขนาดและประชาชนทั่วไปให้ได้รับการบริการที่ครบวงจรสะดวกรวดเร็วและทันต่อสถานการณ์ทางการค้าในระดับสากล โดยนายพิชัยกล่าวว่ากระทรวงพาณิชย์มุ่งเน้นการพัฒนาบริการภาครัฐในรูปแบบ One Stop Service ควบคู่กับการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้และนับเป็นโอกาสดีที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาเปิดตัวศูนย์ ไอ พี วัน ในวาระครบรอบ สามสิบสาม ปีของการก่อตั้งกรมศูนย์นี้จะเป็นกลไกสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศผ่านการผลักดันทรัพย์สินทางปัญญาให้เป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่ในการขับเคลื่อนการค้าการลงทุนของไทยสู่ความยั่งยืน องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์กรมหาชนหรืออบก.ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.ผลักดันและส่งเสริมการลดก๊าซเรือนกระจกจัดแข่งขันกีฬาในรูปแบบ Carbon Neutral Event มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนพร้อมแถลงความร่วมมือโดยมีดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมเป็นประธานในพิธีลงนามและดร.ณัฐริกาวายุภาพนิติพลรองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกพร้อมด้วยนายสุรศักดิ์เกิดจันทึกรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมในพิธีและนางสาวชลัญญาเพชรสุวรรณนาคะนางสาวไทยพิษณุโลก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ Miss Climate Change ร่วมเป็นกระบอกเสียงในการสร้างการรับรู้ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero สสส.ร่วมกับเครือข่ายทันตแพทย์ทั่วประเทศยกระดับสุขภาพช่องปากกลุ่มวัยทำงานผ่านบริการรถทำฟันเคลื่อนที่นำร่องโรงพยาบาลระยองแก้ปัญหาสุขภาพช่องปากเชิงรุกเพิ่มการเข้าถึงบริการตามสิทธิ์ในกลุ่มวัยทำงาน ทันตแพทย์หญิงปิยดาประเสริฐสมอดีตผู้อำนวยการสำนักทันตสาธารณสุขผู้ทรงคุณวุฒิกรมอนามัยและผู้จัดการโครงการพัฒนาและขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะด้านสุขภาพช่องปากเพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการตามสิทธิ์ในกลุ่มวัยทำงานสสสเปิดเผยว่าการขับเคลื่อนงานด้านทันตกรรมมีกลุ่มเป้าหมายเป็นคนวัยทำงานเนื่องจากกลุ่มคนนี้ทำงานหนักจึงไม่มีเวลาเดินทางไปพบหมอฟันประกอบกับจังหวัดระยองเป็นแหล่งผลไม้อาจเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้เกิดฟันผุเนื่องจากพฤติกรรมบริโภคผลไม้ การนำรถทันตกรรมหรือรถทำฟันเคลื่อนที่เข้าไปให้บริการในพื้นที่จึงเป็นทางเลือกที่สถานประกอบการพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ให้บริการตรวจสุขภาพช่องปากอย่างถึงตัวกลุ่มเป้าหมายโดยตรงช่วยลดปัญหาการรับบริการตรวจช่องปาก
เป้าหมายของเราที่ทำในกลุ่มสถานประกอบการก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยให้ให้ตัวสถานประกอบการหมายถึงเจ้าของตัวเจ้าของเลยของสถานประกอบการนะคะเขาเข้าใจว่าสุขภาพช่องปากนั้นมีความสำคัญต่อ พนักงานเขาแล้วก็เชื่อมโยงไปสู่ปัญหาของสุขภาพที่เป็นภาพรวมที่พวกเราทราบกันอยู่ก็คือเรื่องของ เอ็น ซี ดี แล้วก็กระทบต่อการทำงานของพนักงานเขาด้วยนะคะ
โดยนำร่องที่โรงพยาบาลระยองภายใต้การสนับสนุนของสสส.
โครงการทันตกรรมประกันสังคมเคลื่อนที่ให้บริการด้านทันตกรรมกลุ่มวัยทำงานทั้งในเชิงรับและเชิงรุกควบคู่กันไปเชิงรับคือให้บริการทันตกรรมคลินิกนอกเวลาโดยเน้นกลุ่มผู้ประกันตนเชิงรุกคือการจัดให้มีรถทันตกรรมพร้อมทันตบุคลากรไปให้บริการถึงโรงงานอำนวยความสะดวกให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาดูแลและได้รับคำแนะนำปัจจุบันให้บริการ ห้า โรงงานตามวงเงินสิทธิประกันสังคม เก้าร้อย บาทโดยให้บริการในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนของทุกปี
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารสาระดีๆในการดูแลสุขภาพได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเรานำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ